อืม
ครับ
การขยายพันธุ์ด้วย
ครับ
หนึ่งเอ่อเป็นเป็นการขยายพันธุ์ด้วยสอง ถ้าเทียบแล้วการทำทำพุทราเนี่ยต่างจากการทำ
อืม
ทำอ้อยทำมันทำนาอย่างไง
ถือว่าแตกต่างเยอะครับ ถ้าเปรียบเทียบรายได้นะครับ อ่า
โอเคหนึ่ง
เอาง่ายๆครับ คือปลูกอ้อยปลูกมันนี่มันต้องปลูกทุกปีครับ
อ่าลงทุนทุกปีปลูกทุกปีใช้แรงงานคนใช้ทุกอย่างทุกปี
อ่า ครับ ครับ แต่พุทรานี้คือปลูกครั้งเดียวจบเลย เราเก็บขายได้ตลอด
อืม อืม
เอาตีไปสักสามสิบปีอัพขึ้นเลยครับ
อืมและยืดระยะในการในการเก็บเกี่ยวด้วยแล้วก็อายุเขาก็ได้
ครับ ครับ
ประมาณสามสิบปีสามสิบปีสามห้าที่ระยองที่พี่ไปเกือบร้อยปี
ครับ
อ่าที่กรอกกรอกยาย
อื ม
กรอกยายอะไรที่ที่ระยองอ่ะกรอกยายชาอ่านั่นแหละ
ครับ พอดีก็เห็น